ถ้าเราถูกรางวัลในแอปเป๋าตังต้องทำยังไง มาดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราถูกปุ๊บ แล้วเราเปิดเข้าแอปเป๋าตังมา มันจะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าแสดงความยินดีกับเรา ก็ให้เรากดขึ้นเงินรางวัลนะครับ พอกดมาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เราก็เช็คดูว่าเราถูกกี่ใบ มันขึ้นรางวัลได้ทีละ 1 ใบนะครับ จากนั้นเราก็จะมากดตรงนี้นะครับ ตรงที่คำว่าขึ้นเงินรางวัล พอเรากดไปแล้วมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะขึ้นเงินรางวัลเนี่ยจะเอาเงินไปไว้ที่ไหน ก็มี G Wallet มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ สะดวกหน่อยของผมก็เลือกเป็นตัว G Wallet ด้านบนสุดนะฮะ ผมไม่ได้แก้ไขอะไรก็กดไปเลย จากนั้นก็กดคำว่าถัดไปนะครับ พอเรากดคำว่าถัดไปมันจะพาเรามาที่หน้านี้นะ ในส่วนของหน้านี้นะครับเขาจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวก็จะเป็น ที่อยู่อำเภอตำบลจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กรอกไปได้เลย จากนั้นให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะมีชื่อผู้รับเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ รางวัลที่เราถูกตรงนี้ก็เช็คดูนะครับว่าถูกต้องไหม ตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงิน แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีการ หักเงินเราทั้งหมด 1.5% นะครับ เป็นค่าอากรสแตมป์แล้วก็ค่าธรรมเนียม ถ้าเราคิดว่าโอเค ถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยัน จากนั้นมันจะให้เราใส่รหัส 6 ตัวนะครับ เป็นรหัสของแอปเป๋าตังของเราเองนะครับ พอเรากดรหัสเสร็จนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการขึ้นรางวัล ลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังนะครับ เงินก็จะเข้าไปอยู่ใน G Wallet ของเราทันทีเลยนะครับ พอเราขึ้นรางวัลครบทุกใบแล้วนะครับ เงินทั้งหมดก็จะอยู่ใน G Wallet ของเรา ทีเนี้ยถ้าเราอยากเอาเข้าบัญชีธนาคาร ก็ให้เราเข้าไปที่ G Wallet นะครับ แล้วกดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารได้เลยครับ แต่ขั้นตอนนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันให้ใส่แค่เลขบัญชี แล้วก็ตอนจะกดยืนยันน่ะ มันไม่มีให้ดูนะครับว่าชื่อบัญชีเป็นชื่อใคร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่เลขบัญชี ก่อนจะกดยืนยันให้เราเช็คให้ดีนะครับว่าเลขบัญชีนั้นถูกต้องทุกตัวเลขไม่ผิดไม่เพี้ยน เพราะว่าถ้าเกิดโอนผิดไปเนี่ยมันจะตามคืนมาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เสียเวลาด้วย ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับว่ากรอกข้อมูลกันอย่างรอบคอบและระมัดระวังนะครับ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ถูกรางวัลกันบ่อยๆนะครับ อย่าลืมเข้ามาขึ้นรางวัลกันบ่อยๆนะครับ เฮงๆปังๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ